สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะที่ช่อง YouTube นะคะ Panita Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาเจอกันต้นคลิปด้วยเวอร์ชันแบบหน้าสดนะคะวันนี้นั่งอยู่บ้านแม่เนาะก็แอบมีเสียงรถดังนิดนึงเนาะเพราะว่าอยู่ใกล้ถนนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมาลงเป็นผลิตภัณฑ์นะคะดูแลผิวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของฝ้านั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาใช้ตัวนี้กันนะทุกคนนี่หน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะคะอันนี้มีขายในเซเว่นนะซึ่งเป็นนะคะของแบรนด์นะคะ เขียนมาด้านหลังเนาะว่า Solution นะคะ Innovative นะคะ Cosmetic นะคะ Melasma Clear Extra นะ ซึ่งหลักๆเลยเนี่ยช่วยในเรื่องของการลดเลือนพวกฝ้าแดดรอยดำนะคะ หรือว่าทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ ซึ่งหน้าตาน้องก็เป็นประมาณนี้เขาบอกว่าทาฝ้านะคะ 3 in 1 เนาะซึ่งราคาเนี่ยซองละ 49 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นครีมทาฝ้านะคะ สูตรเข้มข้นพิเศษเนาะผิวหน้าเนี่ยกระจ่างใสนะคะ ฝ้าแดดรอยดำดูจางลงเคลียร์อย่างตรงจุดรู้สึกได้ใน 7 วันนะคะสำหรับอันนี้นะคะเขามีสารสกัดจากต้นอ่อนของถั่วนะคะ แล้วก็ grape seed เม็ดองุ่นเนาะจากสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนั่นเองนะคะนี่ด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มลงกันก่อนนะคะเนาะและตัวนี้เขาก็ช่วยทำให้สีผิวของเราอะดูแบบมีความแบบสม่ำเสมอกันด้วยนะทุกคนซึ่งวันนี้แอบมืดเนาะแสงอะเพราะว่า ข้างหน้าเป็นแบบโรงเก็บแมงกะพรุนนะคะ แล้วมีหลังคาเนาะแล้วแดดก็คือแบบมาตรงกันข้ามอย่างเงี้ยก็เลยทำให้แบบมืดนิดนึงนะคะ ไม่ซีเรียสเนาะอ่ะโอเค เนื้อของน้องนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตบีบ เราจะใช้ไม่เยอะนะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้มีปัญหาตรงจุดขนาดนั้นนะคะ แต่ก็เริ่มมีบ้างแล้วนั่นเองนะคะเนาะก็จะใช้ประมาณเท่านี้นะคะ ก็ทาไปเลย เนื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเข้มข้นนะทุกคนนี่ มีกลิ่นนะคะ อ่อนๆ ไม่ได้เป็นกลิ่นที่ฉุนหรือว่าแรงนะ นี่ทาไปเลย ทานะคะ ชอบย้อนขึ้นแบบนี้ เพราะรู้สึกว่าพอย้อนขึ้นอ่ะ มันจะแบบเห็นผลได้แบบมากที่สุดนะทุกคน นี่ทาแล้วได้ feel เหมือนอารมณ์แบบเคลือบผิวนะคะ ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าเพิ่มปริมาณถึง 30% นะคะ แล้วก็ใช้ได้เพิ่มมากขึ้นอีก 4 วัน ซึ่งหลักๆเลยก็นั่นแหละในหมวดของเรื่องฝ้าทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ลดเลือนพวกรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวทำให้สีผิวเนี่ยมีความสม่ำเสมอกันมากยิ่งขึ้นเนาะนี่ ทาไปเลย เนื้อเข้มข้นนะคะ แต่ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะเนาะแล้วก็ไม่เป็นปัญหากับเมคอัพด้วยนะคะ ซึ่งด้านหลังนะคะก็ไม่ได้เคลมอะไรมามากมายและเขียวแค่ว่า ผสมสารสกัดจากธรรมชาติเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะ ปริมาณสุทธิอยู่ที่ 13 กรัมนะคะทุกคนค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ ใครสนใจก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะคะ มีขายที่เซเว่นนั่นเองนะจ๊ะนี่ใช้ไปเลย เนี่ยแป๊บเดียวน้องก็ซึมเข้าผิวแล้วนะคะแต่ยังคงให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีอยู่นะคะทุกคนค่ะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยทาแล้วแบบผิวแห้งนะคะหรือว่า crack นะคะน้องไม่เลยยังคงให้ความแบบชุ่มชื้นกับผิวอยู่แล้วก็ทำให้การแต่งหน้าของเราแต่งได้แบบง่ายยิ่งขึ้นถ้าผิวเรามันมีความแบบนุ่มความลื่นอะทุกคนค่ะของสกินแคร์อยู่เนี่ยมันทำให้การลงรองพื้นของเราอะแบบเกลี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแต่หมายถึงว่าหลังจากที่เราลงสกินแคร์แล้วประมาณ5นาทีอะเราค่อยไปลงเมคอัพนะทุกคนไม่ใช่ว่าลงสกินแคร์เสร็จปุ๊บหน้ายังมีความฉ่ำๆอยู่ไปลงอ่ะมันก็ทำให้เกิดคราบได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ดูถึงความเหมาะสมดูถึงความพอดีนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมาในแนวที่แบบว่าเหมือนเดิมเลยก็คืออัปเดตเมาท์มอยนะคะแล้วก็ตามใจปากนั่นเองนะคะซึ่งตามใจปากวันนี้เนี่ยจะมีอะไรเดี๋ยวก็ได้ดูกันแน่นอนซึ่งวันนี้เราจะไม่แต่งหน้านะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลงแป้งฝุ่นแค่นั้นจบเพราะว่าอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนแหละก็เอาแบบเร็วๆง่ายๆนะคะเดี๋ยวมาเจอกันจ้า การนะคะสำหรับในช่วงเช้านะคะทุกคนค่ะวันนี้ก็สั่งเป็นของกินนะคะเซเว่นมาแบบเดิมเลยนะคะนั่นคืออันนี้นมนะคะอันนี้สั่งมาเป็นของเมจินะคะเป็นของ CP เมจิเนาะ12 บาทกว่าๆนะคะซึ่งซื้อมาเนี่ยเราก็จะมากินนะคะกับขนมปังซึ่งขนมปังวันนี้เนี่ยที่ซื้อมานะทุกคนก็จะเป็นอันนี้ น่าลองมากมากมากเลยนะคะบอกว่าเป็นเค้กโลนะคะกลิ่นนมฮอกไกโดนั่นเองนะคะซึ่งในราคานะคะมีเลย13 บาทนั่นเองนะอันนี้คือจะบอกว่าอร่อยแต่ค่อนข้างจะหวานไปนิดนะคะทุกคนค่ะ ค่อนข้างจะมีความอร่อยแต่เขาเป็นเค้กอะเนาะซึ่งจะบอกว่าลายเนี่ยค่อนข้างจะมีความแบบน่ารักมากๆจริงๆไม่ได้ซื้อน้องมาอันเดียวนะแล้วก็ยังคงมีอันนี้อีกแต่อันนี้รู้สึกว่าน่าจะกินให้ดูไปแล้วนะทุกคนเป็นคัพเค้กแบบช็อกโกแลตเนาะอันนี้อร่อยมาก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 นะคะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่ซื้อมานะคะก็จะเป็นอันนี้นะคะอันนี้จะเป็น เป็นอารมณ์เหมือนปลาเส้นนะทุกคนค่ะ เขาบอกว่าเป็นรสสาหร่ายเกาหลีนะคะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะคือดีนะเดี๋ยวลองกันนะซึ่งเดี๋ยวเราจะลองอันนี้ก่อนซึ่งดูดิลายน่ารักเนาะลายเหมือนวัวเลยนี่เดี๋ยวหยิบออกมาให้ดูเห็นไหมลายมีความแบบ น่ารักเนาะ แล้วก็มีความแบบนิ่มมากๆนะคะแล้วก็ข้างในเนี่ยอัดแน่นด้วยครีมเนาะอ่ะมาทุกคนเดี๋ยวลองเลย จะบอกว่าสัมผัสแรกอ่ะคือสัมผัสได้ชัดเลยถึงความนุ่มแล้วก็หอมหอมแบบนมฮอกไกโดจริงๆเลย นะ ละมุนมาก ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เป็นเค้กโรลที่เขาม้วนมาเป็นชั้นๆเนาะแล้วก็ มีครีมนมฮอกไกโดอยู่ตรงกลาง อร่อย ใครที่แบบชอบแบบสายแบบขนมปังอะไรอย่างนี้นะที่มีขายในเซเว่นก็ลองดูนะคะอันนี้ก็คือแบบนุ่ม หอมอร่อย แบบนมจ๋าเลยอะทุกคนค่ะ ชอบซื้อมากินกับตัวนมที่เป็นแบบช็อกโกแลตนะซึ่งวันนี้เขาก็ ไม่ได้แถมรอดมา <laughs> เราก็กระดกเอาเลย เหตุผลนะคะที่ชอบอันนี้ที่เป็นของ CP Magic นะเพราะว่า เป็นรสช็อกโกแลตที่ค่อนข้างที่จะอร่อยแล้วก็ดูเข้มแล้วก็แบบกินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นช็อกโกแลตจริงๆอะทุกคนเข้าใจอารมณ์ไหมแล้วก็ไม่หวานจัดจนเกินไปนะคะยังให้ความอารมณ์แบบหอมช็อกโกแลตนะคะแล้วก็แบบกลิ่นอายของช็อกโกแลตแบบจริงๆเลยอะ นี่ให้ดูเห็นไหม จะมีตัวแบบที่เป็นแบบครีมนมอยู่ตรงนี้ อร่อยมาก ลายคือมีความแบบน่ารักแล้วก็แบบ ไม่กล้ากิน แต่เมื่อวานลองซื้อมากินแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอร่อย แต่มีความแบบหวาน นิดๆไม่ได้หวานแบบหวานน้อยทุกคนก็คือหวานอะหวานรู้เลยว่าหวานอะ นะ แล้วรู้สึกถึงความอร่อยก็เลยอยากจะมารีวิวบอกต่อนะคะเผื่อใครที่แบบไม่ชอบสายขนมปังชอบซื้อขนมปังไว้กินกับนมนะคะหรือว่ากินขนมปังก่อนนอนอะไรแบบเนี้ยก็ลองดูนะซึ่ง หน้าปกของเขานะทุกคนก็ มีความแบบน่ารักสดใสนะคะเป็นประมาณนี้นี่สีฟ้าสวยเนาะ ปริมาณสุทธิ50 กรัมนะคะ เดือ เลอแปงทุกคนจริงๆอ่ะสั่งเป็นเลอแปงอันนึงมาด้วยนะแต่ว่าหมดก็เลยได้เป็นอย่างอื่นมาแทนนะคะ และหนึ่งชิ้นก็คืออิ่ม ไม่ต้องวอลแวร์อย่างอื่นเพิ่มเลยอิ่มอิ่มจริงอิ่มจัง อ่ะ เดี๋ยวขอกินอันนี้ให้หมดก่อนทุกคนแล้วเดี๋ยวมาชิ้นต่อไป ที่ชิ้นต่อมากันบ้างนะคะชิ้นต่อมานะคะทุกคนค่ะก็อย่างที่เห็นเลยว่าเป็นอันนี้นะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น่าจะแบบหลายชิ้นนิดนึงแหละทุกคนค่ะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบยิบย่อยเนาะก็ยังไม่ได้มีชิ้นไหนที่รู้สึกว่ามันหนักหรือว่าหน่วงอะไรแบบนี้นะอ่ะโอเคมาฉีกเลย เดี๋ยวเราจะดูว่าน่ากินแบบไหน หยิบออกมาเขาก็จะมีถุงด้านในอีกชิ้นนะ นี่ เป็นแบบนี้ เห็นไหมก็ถือว่าโอเคนะการซีลการอะไรค่อนข้างโอเคเลย อ่ะโอเค ทำไงต่อฉีก มีให้ฉีกด้านล่าง โอเค อุ้ยกลิ่นหอมหอมมากๆเลยถ้าใครเคยกินแบบพวกฟิชโชปลาเส้นอะไรเงี้ยแบบนั้นเลย แต่นี้ทำมาสีเขียว <laughs> น่ารักดีเนาะเป็นเส้นเลย นี่ แล้วเส้นคือค่อนข้างที่จะมีความใหญ่นะอ้าวว่าไม่ได้เหมือนตลับเมตรอยู่ เดี๋ยวจะกินเลยนี่ เหนียว หนุบ อร่อยเลยอ่ะ อร่อยมากเป็นรสสาหร่ายนะทุกคนเมื่อก่อนชอบกินแบบพวกฟิชเชอร์ทาโร่นี่ก็จะเป็นแบบเส้นแบบธรรมดารสชาติธรรมชาติธรรมดาทุกคนก็คือแบบอร่อยอยู่แล้วแล้วคือกินไปนั่งดูไปเป็นเส้นๆเนาะเถอะแป๊บเดียวหมด แต่นี่เขาก็ออกแบบใหม่มาเข้าใจทำเนาะก็คือแบบเป็นลักษณะที่แบบว่าดูเหมือนอารมณ์เหมือน ตลับเมตรเหมือนกันนะอารมณ์เหมือนแบบเชือกที่เขาเอามาพัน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 กันแต่ก็ดีนะโอเคน่ารักดี แบบอร่อยมาก เป็นสาหร่ายแล้วก็หอม เคี้ยวไปก็รู้สึกได้ถึงความหอมในปากนะ ดีอ่ะจะให้มาเยอะนะ ไม่ได้โบโบเบเยอะอยู่ ดูแบบ YouTube ไปดูหนังไปก็กินไปได้ ดี ไปลองซื้อตามกันดูนะใครที่แบบว่า ดูหนังไปแล้วต้องมีอะไรแบบเคี้ยวหรือว่าต้องมีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคอะ เคี้ยวอยู่ในปากได้ก็อันนี้หน้าตาแบบนี้ รสสาหร่ายเกาหลีนะทุกคนอร่อยมากและที่สำคัญพลังงานแค่45กิโลแคลอรี่ อร่อย ประมาณ15 บาทมั้ง อร่อยอ่ะ นี่ดีเลยนะคะลองไป หากินดูก็ให้ค่อนข้างที่เยอะอยู่15 บาท เนี่ย ดีต่อใจ นะคะอ่ะโอเค ก็เป็นประมาณนี้สำหรับ2ชิ้นแรกนะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะไปจบกันที่กี่ชิ้น ก็เดี๋ยวดูกันต่อไปนะคะเรื่อยๆเนาะช่วงนี้ก็คือ แต่แบบนี้เลยไม่แต่งหน้านะทุกคนเพราะอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนก็ลงเพียงแค่สกินแคร์แล้วก็ตาแบบแป้งฝุ่นแป้งเด็กอะไรเงี้ย จบ ง่ายๆเลยแค่นี้นะคะก็เดี๋ยวมาเจอกันนะคะช่วงหน้าค่ะ ก็มาเจอกันนะคะก็มาต่อกันนะคะในตามใจปากนะคะก็จะมากินนะคะเป็นอันนี้ทุกคนค่ะเป็นนมนะคะที่ยังไม่เคยลองกินนะคะเนาะว่ารสชาติเนี่ยจะอร่อยหรือไม่นะเขาบอกว่าเป็นเครื่องดื่มนะคะน้ำนมนะคะพิทาชิโอนะคะรสช็อกโกแลตนะคะตาชันคริสนั่นเองนะคะซันคริสเนาะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับอันนี้นะทุกคนก็หลักๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรบอกมามากมายบอกแค่ว่าพลังงาน 90 กิโลแคลอรี่เท่านั้นนะคะเนาะก็ถือว่าโอเคถ้าใครอยู่ในหมวดของลดน้ำหนักก็สามารถกินได้เนาะเดี๋ยวเราจะมาลองกันดูนะคะปกติเป็นคนชอบทานนมนะคะรสช็อกโกแลตอยู่แล้วนะคะเนาะแต่ทีนี้เนี่ยเขาก็มีความแบบแปลกนะคะใหม่ดีนะคะเนาะก็ลองเลยแล้วกันว่ารสชาติเนี่ยก็คือจะมีความแบบถูกจริตกับตัวเราเองเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ รสชาติถือว่า ทานง่ายนะทุกคน ไม่ได้เป็นรสชาติที่แย่ แล้วก็ไม่ได้เป็นรสชาติที่หวานจัดหวานแหลมหวานแบบธรรมดาเลยแบบธรรมชาติอร่อย จะมีกลิ่นอายของความเป็นแบบ เหมือนถั่วหรืออะไรอะไม่แน่ใจอะน่าจะเป็นกลิ่นของตัวเขียวๆเนี่ยทุกคนค่ะเนาะ ในหมวดของช็อกโกแลตก็ มีความแบบเข้ากันกับตัวส่วนผสมของเขาได้ดีนะทุกคน ไม่ได้ติดคำว่าจืดยังมีความแบบหวานแบบลูกไม้หวานอ่อนๆละมุนละมุนนะคะ ถือว่ากินง่ายนะทุกคนอร่อยมากอันนี้ย้ำนะว่าอร่อยมากสำหรับการกินครั้งนี้เป็นการกินครั้งแรกนะคะสำหรับนมนะคะแบรนด์นี้นะถือว่าอร่อยโอเคเลย ประมาณเท่านี้ก่อนทุกคน มาที่ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ คลิปวิดีโอนี้เนี่ยปาไป4อย่างเนาะอ่ะมา อ่ะสุดท้ายคืออันนี้ทุกคนจะหกไหมไม่น่าจะหกมั้งเขาไม่ได้เจาะมาโอเคนี่เป็นอันนี้ ให้ดูใกล้ๆ เป็นทับทิมกรอบกะทิสดนะคะซึ่งอันนี้เราไม่รู้ว่าต้องอุ่นไหมแต่ตอนจิ้มซื้อก็ คิดว่าไม่น่ามั้งเพราะเขาไม่ได้อุ่นมาให้นะคะ ก็ เขาบอกว่าเพิ่มเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะแล้วก็อร่อยยิ่งขึ้นซึ่งเหมือนเดิมเลยเราเป็นคนที่ชอบของหวานแต่ไม่ชอบหวานจัดนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย โหเปิดมาได้กลิ่นความหอมมาทุกคน นี่เป็นประมาณนี้นะคะ แบบนี้ <laughs> ไม่ค่อยเห็นใช่ปะ แล้วเขามีแบบนี้มาให้อ่ะไม่รู้ว่าเพื่ออะไร ขออนุญาตแกะนะ เพื่ออะไรเอ่ยอ๋อ เขาแยกตัวกะทิกับตัว ทับทิมกรอบนะคะนี่เราก็เทแบบนี้เลย นี่ อ่ะเอาละสิ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตหาถุงใส่นิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเขาแยกชั้นมาเนาะก็แอบกลัวเลอะนะคะอ่ะ โอเคก็จะได้เป็นประมาณนี้ตอนแรกไม่ซีเรียสนะทุกคนแต่พอเห็นกะทิปุ๊บเราก็เริ่มมีความกังวลใจแล้วเฮ้ย ไม่อุ่นมานะ จะท้องเสียไหม คิดก่อนนะแต่คิดไม่ทันแล้วไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็คนเลยแล้วกัน นะคะเราไม่รู้ว่าเขาต้องอุ่นก่อนไหมหรือว่าสามารถทานได้แบบในขณะที่มันเย็นอย่างนี้อยู่นะทุกคนนะ แต่ทูมีความหอมเหมือนอบควันเทียนอ๋อน่าจะหอมกินหอมเหมือนอบควันเทียนทุกคนค่ะแล้วก็มีนี่ขนุนชิ้นมาให้วันนี้ไม่ให้ช้อนอีกเช่นเคยนะคะมีทั้งขนุนชิ้นแล้วก็ตัวเนื้อมะพร้าวนะคะซึ่งเป็นสีขาวเนาะเป็นประมาณนั้น แล้วก็ทับทิมกรอบเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ตัวน้ำกะทิก่อนนะคะว่าน้ำกะทิเนี่ยหวานแบบไหน เฮ้ย หวานอร่อย อันนี้ค่อนข้าง มีความหวานเยอะนิดนึงแต่ไม่ได้แบบหวานจัดหวานแหลมอะทุกคนเข้าใจอารมณ์ไหม อาจจะเป็นเพราะว่าเนื้อขนุนด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองทานเนื้อขนุนกับกะทิดู ดี แต่กลิ่นอะเวลาที่เรา กลืนกะทิหรือว่าเคี้ยวกะทิเข้าไปในปากทุกคนมันเหมือนอารมณ์เหมือนอบควันเทียนนะแต่ไม่รู้เขาอบไม่อบอะแต่กลิ่นมันแบบอย่างนั้นเลย อ่ะลองอันนี้ก่อน มะพร้าวกับขนุน อร่อย เดี๋ยว มาลองนางเอกของเราบ้าง ทับทิมกรอบ ดีดีดี มีความ ข้างนอกมีความนิ่ม ละมุนลื่นเข้าปากเลย ส่วนข้างในตัวทับทิมกรอบอะมีความกรุบ โอเค ใช้ได้ คือดีอ่ะเขาบอกว่าทานเย็นอร่อยสดชื่นแบบนี้หรือเปล่าเขาเลยไม่อุ่น ไม่แน่ใจ อร่อยอ่ะทุกคน หอมมากเลยด้วยนะ อันนี้ตาอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจตาอะไรนะทุกคน เนี่ยหน้าตาเป็นประมาณเนี้ย เนี่ยลองไปแล้วซื้อหากันดูนะแต่ถ้าใครสั่งแบบออนไลน์เนี้ยก็พิมพ์ไปเลยว่าทับทิมกรอบอะไรแบบนี้เนาะ น้ำกะทิทับทิมกรอบก็ขึ้นละ เลยอร่อย ชอบตัวน้ำกะทิอ่ะ มีความหอมมาก สุดๆ สมกับที่เราอ่ะ ซื้อมาลองกิน นะ จริงๆของหวานในเซเว่นตอนนี้คือแบบค่อนข้างมีเยอะเยอะขึ้นนะ เมื่อก่อนอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นในโหมดแบบนี้เท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้เริ่มเยอะขึ้น ก่อนสั่งซื้อเมื่อกี้เนี่ยเราก็แอบไปเห็น อะไรที่มันแบบหลากหลายมากขึ้นในโหมดของหวานนะที่ว่า มันมีเพิ่มอ่ะอาทิเช่นกล้วยบวชชีก็มีเพิ่มเข้ามาแล้วอาจจะมีแบบเซเว่นอื่นเขาอาจจะมีก่อนหรือเปล่าไม่รู้แต่เซเว่นนี้เพิ่งเข้า แล้วก็ อีกหลายๆอย่างที่เป็นในหมวดของ ขนมหวานเนาะก็เป็นประมาณนั้นก็เดี๋ยวอาจจะได้เห็นกันในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะให้ได้แบบ หลากหลายยิ่งขึ้นมากมายยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยที่จะแบบ เอามาให้ดูแบบซ้ำๆมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่าจะได้เห็นอะไรที่มันแบบใหม่ๆแล้วก็หลากหลายด้วยนะคะก็เป็นประมาณนั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเนาะก็ มี Facebook Page แล้วนะคะชื่อว่า Panita Channel ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะคะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย